อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 28 มีนาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 28 มีนาคมครับ ข่าวแรกวันนี้ครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโด โดยสื่ออังกฤษก็คือเดอะมิเรอร์ครับได้ออกมาเผยว่าคริสเตียโนโรนัลโดเตรียมชวดเงินโบนัสกว่า 5 ล้านปอนด์หรือว่าราว 220 ล้านบาทนะครับ หลังจากไม่สามารถทำผลงานได้ตามข้อตกลงในตอนย้ายมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ อย่างที่ทราบกันดีครับว่าแมนยูไนเต็ดในซีซั่นนี้หมดลุ้นแชมป์ทุกรายการแล้วนะครับ ทั้งบอลถ้วยทั้ง 3 รายการลีกคัพ FA คัพรวมไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ลุ้นพื้นที่ท็อป 4 เท่านั้น และนี่ก็เป็นซีซั่นที่ 5 ติดต่อกันแล้วนะครับ ของทัพปีศาจแดงที่ตู้โชว์ในโรงละครแห่งความฝันน่าว่างเปล่าอีกแล้ว ถึงแม้ว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาจะมีการดึงซูเปอร์สตาร์อย่างเจดอนซานโช ราฟาเอลวาราน หรือว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดเข้ามาร่วมทัพก็ตาม ด้วยเหตุนี้ครับหนึ่งแข้งซุปตาร์ของทีมก็คือคริสเตียโนโรนัลโดที่ยอมย้ายกลับมายังแมนยูไนเต็ดในรอบกว่า 10 ปีนะครับก็จะพลาดโบนัสไปราว 5 ล้านปอนด์ครับ ซึ่งจำนวน 5 ล้านปอนด์ดังกล่าวนี้นะครับก็แบ่งเป็น 2.5 ล้านปอนด์ครับหากว่าโรนัลโดสามารถพากองทัพปีศาจแดงทะลุผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ แต่ทว่าก็ทำได้เพียงแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ อีก 1.5 ล้านปอนด์ครับก็คือการพาแมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ในรอบกว่า 9 ปี แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จอีกแล้วครับกับรายการนี้ ส่วนก้อนสุดท้ายอีก 1 ล้านปอนด์นะครับก็จะเป็นรายละเอียดยิบย่อยต่างๆ ที่ไม่สำเร็จเช่นกัน ซึ่งแน่นอนครับกับผลงานและก็การไร้แชมป์ในซีซั่นนี้ของทัพปีศาจแดงจะดูน่าผิดหวัง แต่อย่างไรก็ตามครับผลงานส่วนตัวของคริสเตียโนโรนัลโดก็ถือว่าค่อนข้างน่าประทับใจนะครับโดยในซีซั่นนี้เขาลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดทั้งสิ้น 33 นัด ก็ยิงได้ถึง 18 ประตูแล้วก็ทำอีก 3 แอสซิสต์ขาดอีกแค่ 2 ประตูครับก็จะครบหลัก 20 ประตูเป็นซีซั่นที่ 16 ของเจ้าตัวด้วยครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของเอริกเทนฮากกันบ้างครับ โดยเป็นสื่อเจ้าเดิมเลยนะครับ ก็คือเดอะมิเรอร์แท็บลอยด์ของอังกฤษนะครับได้ออกมาระบุว่า จนถึงตอนนี้ครับแมนยูไนเต็ดยังไม่มีการยื่นข้อเสนอหรือว่าข้อตกลงใดๆนะครับให้กับเอริกเทนฮากพิจารณา ถึงแม้ว่ากุนซือวัย52 ปีรายนี้ครับพร้อมจะตอบตกลงเข้ามาคุมทัพปีศาจแดงแล้วก็ตาม ด้วยบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดนะครับได้มีการพูดคุยกับเอริกเทนฮากไปเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อน ซึ่งสื่อหลายเจ้านะครับก็ลงข่าวไปในทำนองเดียวกันว่าทางแมนยูไนเต็ดนะค่อนข้างชื่นชอบทัศนคติ รวมไปถึงแนวทางการทำทีมของเอริกเทนฮากเป็นอย่างมาก แต่เหตุผลนะครับที่ทางแมนยูไนเต็ดยังไม่มีการยื่นสัญญา หรือว่ายื่นข้อตกลงให้กับเทนฮากพิจารณา เนื่องจากทางทัพปีศาจแดงครับยังต้องการที่จะคุยกับตัวเลือกอื่นอย่างเช่นมาริโซ โปเชติโนหรือว่าจะเป็นลุยส์เอนริเก้ และล่าสุดครับก็มีชื่อของโรเบโตมันชินีที่มีแววว่าอาจจะอำลาตำแหน่งกุนซือทีมชาติอิตาลีครับหลังจากที่เขาน่ะไม่สามารถพาทัพอาซูรี่ลุยศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ช่วงปลายปีนี้ได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามครับแหล่งข่าวจากเดอะมิเรอร์นะครับก็เผยเพิ่มเติมว่าเอริกเทนฮากยังรอข้อเสนอจากแมนยูไนเต็ดอยู่นะครับเพราะว่าสำหรับเขาแล้วเรื่องเงินนะไม่ใช่ปัญหาเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าครอบครัวของเขาเองก็รวยมากเช่นกันครับเขาจึงไม่ได้โฟกัสตรงจุดนี้มากเท่าไหร่ครับแค่อยากจะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานก็เท่านั้นครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของลุยส์เอนริเก้กันบ้างครับอีกหนึ่งกุนซือที่มีข่าวว่าบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดก็อยากจะได้ตัวเข้ามาคุมทัพปีศาจแดงในซีซั่นหน้าเช่นกันครับโดยนักข่าวของ Daily Mail ก็คือไมค์คีแกนนะครับได้ออกมาเผยว่าสถานการณ์เรื่องผู้จัดการทีมในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดตอนนี้ชื่อของลุยส์เอนริเก้ต้องบอกว่ามาแรงไม่แพ้กับเอริกเทนฮากเลยครับเนื่องจากว่าบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดนะค่อนข้างชื่นชอบฝีไม้ลายมือของลุยส์เอนริเก้กุนซือของทัพกระทิงดุรายนี้อย่างมากครับถึงแม้ว่าในช่วงปลายปีนี้จะมีศึกฟุตบอลโลกรออยู่ก็ตาม แต่ทั้งนี้นะครับทางไมค์คีแกนไม่ได้มีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าหากว่าทางแมนยูไนเต็ดมีการทาบทามลุยส์เอนริเก้ในช่วงซัมเมอร์นี้จริงตัวสัญญาจะเป็นการคุมทั้งทีมชาติสเปนและก็แมนยูไนเต็ดด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันนะครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของพอล ป็อกบามิดฟิลด์จอมปัญหาของทีมกันบ้างครับโดยป็อกบานะครับได้ให้สัมภาษณ์กับทางเทเลฟูสื่อของฝรั่งเศสว่าจนถึงตอนนี้ครับเขาเองก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจเรื่องการย้ายทีมครั้งต่อไปถึงแม้ว่าจะมีแนวโน้มสูงมากครับที่เขาจะอำลาแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้เลยโดยป็อกบาครับได้กล่าวกับทางเทเลฟุตถึงเรื่องนี้ว่า ฤดูกาลนี้ยังไม่จบก็จริงแต่มันก็เกือบแล้วเนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่มีแชมป์อะไรให้ต้องล่าอีกผมต้องการคว้าแชมป์นะเล่นเพื่ออะไรสักอย่างแต่ในปีนี้และก็ช่วง 2-3 ปีหลังเราไม่ได้แชมป์เลยมันน่าเศร้าจริงๆโดยรวมแล้วการกลับมาเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสเหมือนเป็นการได้มาสูดลมหายใจอันบริสุทธิ์อีกครั้งนั่นคือความเป็นจริงที่อยากจะบอกเวลาที่อยู่ในช่วงยากลำบากกับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมต้องการหยุดพักเพื่อเติมพลังและก็ความมั่นใจกลับมาบางครั้งตอนที่ผมไม่ได้เล่นหรือว่าผลการแข่งขันออกมาไม่ดีการได้มาอยู่ที่นี่มันทำให้ผมนะมีกำลังใจมากขึ้นได้หายใจรับอากาศที่ช่วยทำให้ผมกลับมาแข็งแกร่งและก็กลับไปสู้เพื่อสโมสรอีกครั้ง ทั้งนี้ครับสำหรับพอล ป็อกบาถือว่าเป็นนักเตะคนที่ 5 ในทัพปีศาจแดงนะครับที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนอีก 4 รายครับก็มีเจสซี่ลินการ์ด ควันมาต้า เอดินสัน คาวานี่ และก็ลีแกลนแต่ถ้าว่ารายสุดท้ายก็คือลีแกลนนะครับคาดว่าจะถูกโปรโมทให้รับงานโค้ชที่สโมสรต่อไปครับ เรามาที่ข่าวต่อไปครับกับเรื่องของบรูโน่ fernandes กันบ้างครับวันนี้กูรูจากทางช่อง Talk Sport ก็คือโทนี่ คาสคาริโออดีตนักเตะของทีมเชลซีนะครับได้ออกมาแสดงความเห็นว่าแมนยูไนเต็ดนะไม่ควรจะรีบขยายสัญญาใหม่กับบรูโน่ fernandes ทั้งที่ตัวบรูโน่นะยังเหลือสัญญากับทีมอีกตั้ง 3 ปีด้วยกันครับโดยโทนี่ คาสคาริโนนะครับได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า ผมว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างแปลกไปหน่อยนะ เพราะว่าสัญญาปัจจุบันของบรูโน่ fernandes ยังเหลือกับแมนยูไนเต็ดอีกตั้ง 3 ปีด้วยกัน ทำไมพวกเขาต้องรีบขยายสัญญาอีกตั้ง 5 ปีตามข่าวลือก่อนหน้าด้วยนะ แน่นอนว่าผมเข้าใจดีว่าบรูโน่น่ะคือนักเตะคนสำคัญของแมนยูไนเต็ดในชุดปัจจุบัน ยิ่งได้เห็นเขายิงแฮตทริกตั้งแต่เกมแรกของศึกพรีเมียร์ลีกในนัดกับลีดส์ยูไนเต็ดก็ยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่าเด็กคนนี้น่าจะทำให้แมนยูไนเต็ดกลับมายิ่งใหญ่ได้แน่ๆแต่ถ้าว่าพอเวลาผันผ่านไปบรูโน่ fernandes ทำให้ผมผิดหวังมากขึ้นเรื่อยๆ ความเฉียบคมของเขาเริ่มหายไป พอเวลาเจอทีมใหญ่ก็เล่นไม่ออก ดังนั้นถ้าการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นเพราะว่าสโมสรอยากจะตอบแทนผลงานอันยอดเยี่ยมของเขาแล้วแล้วก็ ผมคิดว่าเขายังไม่สมควรที่จะได้รับมันนะ เมื่อมองจากปัจจัยต่างๆ ในช่วงหลายเดือนหลังมานี้ เรามาที่ข่าวต่อไปกับทัศนะของสแตนคอลลีมอร์อดีตกองหน้าของทัพหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ที่ออกมาระบุว่าอันดับ 4 ของศึกพรีเมียร์ลีกปีนี้ครับจะเป็นการแย่งชิงอันดับกันระหว่างแมนยูไนเต็ดและก็สเปอร์อย่างแน่นอน ส่วนอาร์เซนอลที่อยู่ในอันดับ 4 ณ ปัจจุบันนะครับ ทางคอลลีมอร์มั่นใจว่าน่าจะหลุดจากวงโคจรแน่นอนครับหลังจากจบซีซั่นโดยสแตนคอลลีมอร์นะครับได้กล่าวเรื่องนี้ไว้ว่า อาร์เซนอลอยู่ในตำแหน่งณตอนนี้และพวกเขาก็ได้เปรียบนักเตะหนุ่มพวกเขานะกำลังคึกเลยล่ะ และพวกเขาเล่นได้อย่างมีคุณภาพมาก พวกเขามีเกมรุกที่ดี แต่อย่าลืมนะว่าอาร์เซนอลนะยังคงต้องลงเล่นกับทีมใหญ่อีกหลายเกมเลยล่ะ รวมทั้งสเปอร์และก็แมนยูไนเต็ดด้วย เพื่อแย่งชิงอันดับ 4 กัน ดังนั้นผมจึงขอเลือกว่าน่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่ก็สเปอร์นะ จะแซงอาร์เซนอลแล้วก็คว้าอันดับ 4 ได้อย่างแน่นอน สำหรับการแย่งโควต้าอันดับ 4 ตอนนี้นะครับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ดูจะได้เปรียบเพื่อนไม่น้อย เมื่อแข่งไป28นัดครับมีอยู่54แต้ม อันดับ 5 เป็นสเปอร์นะครับแข่งไป 29 นัดแล้วก็มี 51 แต้ม อันดับ 6 แมนยูไนเต็ดครับ 29 นัดมี 50 แต้ม นอกเหนือจาก 3 ทีมนี้แล้วนะครับเวสต์แฮมและก็วูฟแฮมตันก็ยังพอมีลุ้นเช่นกันโดยเวสต์แฮมครับมีอยู่ 48 แต้มจาก 30 นัด และก็วูฟแฮมตันมีอยู่ 46 แต้มจาก 30 นัดเช่นกันครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม